Now listen.
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมพบกับผม Earthboychannel ผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map Driving Simulator ผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีฟาร์มเงินของผมกันนะครับ ผมมาเสกรถมาก่อนนะครับ จุดที่ผมจะบอกจุดสำคัญของผมที่มันได้เงินเยอะแล้วผมฟาร์มบ่อยครับจุดแรกคือจุดนี้ครับผม นี่ครับจุดนี้ นะครับผมจุดต่อไปผมพาไปให้ดูครับ ครับนะครับ จุดต่อไปอยู่ที่ท่าเรือครับผม ครับนะครับ โอเคให้เราลัดมาทางนี้นะครับผม ทางนี้นะครับถ้าเป็นในคอมจะเห็นภาพครับผมอันนี้ผมเล่นในมือถือนะครับ โอเค นี่คือผม คือตรงนี้ผมจุดที่ผมฟาร์มครับผมเป็นทางแข่งทางยาวครับผม ถ้าชนะจะได้ 1,100 ครับผมตรงนี้ฟาร์มระยะสั้นนะครับผม รวดเร็วจุดต่อไปก็ตามมาครับผม จุดต่อไปนี่ก็อยู่นู่นครับผม ใกล้ๆกับไอเรีย51นะครับผม ตอนนี้ผมกำลังไป ที่จริงจุดนี้ก็ฟาร์มได้ครับผมแต่ว่าถ้าใครเล่นในมือถือนี่แนะนำอย่าฟาร์มตรงนี้ครับผม เพราะในมือถือมันก็เล่นยากอยู่แล้วนะครับ โอเคไปจุดต่อไปกัน นะครับ จุดที่ รถแพงๆมาฟาร์มกันครับผม คือ นะครับผม นี่ คือ เดี๋ยว จุดตรงนี้เลยครับผมนี่ครับตรงนี้เลย ตรงนี้คนจะมาฟาร์มเยอะสุดนะครับผม โอเค ผมจะลองแข่งให้ดู สักหน่อยนะครับผมผมไปแข่งตรงท่าเรือ นะครับ ครับนะครับกำลังกลับหัวรถ ผมแข่งให้ดูผมว่าท่าเรือมันแข่งยังไงนะครับผมตรงท่าเรือนะครับ โอเคแล้วก็ ขี่นี้ไปก่อนเลย ผมจะแข่ง3รอบนะครับผม ผมจะเอา รถหลักของผมนะครับผม ผมจุดตรงนี้ครับผมจุดที่ผู้เล่นใหม่ควรมาฟาร์มครับผม นะครับผมอ้าวบอกห้านี่แม่ ผมเอารถผมมาฟาร์มผมคันนี้ครับผม ผมแนะนำจริงครับให้ซื้อคันละ100,000กันนะผม ผมจะแข่งให้ดูรอบหนึ่งครับผมจุด3รอบครับผมนี่นะครับผม ผมจะแข่งให้ดูนะครับ ผมตอนแรกผมก็ออกตัวแบบนี้นะครับผม โอเครอบแรกคือเป็นแบบนี้ครับผม โทรศัพท์มันกลับวันนี้ครับสงสัยเขาน่าจะเล่นแต่คอมเลยผมเลยเห็นเขาไปก่อนนะครับ โอเค อ้าวเชิญทำไมครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับผม นี่นะครับ นี่แข่งมากสุดแข่งได้มากสุด2คนครับผม แบบนี้ครับผม เห็นไหมครับ นี่ตามนี้นะครับ โอเค นี่คือครั้งรอบสุดท้ายครับผม อันนี้จบผมก็จะปิดคลิปเลยนะครับผม นะครับไปแล้วครับผม นะครับ โอเคอันสำหรับคลิปนี้ หมดเวลาแล้วผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ